สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องPALMChannelV1 นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับBOEING 168แล้วกันเนาะ มาอยู่กับ สล็อตค่าย PG ครับผมมาอยู่กับเกมเส้นทางมาจอง2มา วันนี้ก็ขอจัดเหมือนเดิมแล้วกันครับผม มามันจะเกลือไหมรอบนี้มา จัดไปเลยครับผม bet 30มา
可以看到你的牌了哦。
ทุนมา 4,000 มาดูครับผม
快点吧，
ว่าจะแตกให้ไหม
我等的花都谢了。
วันนี้พกทุนมาเยอะหน่อยครับ
二条，
เอา18 บาท
二条。
เอาเข้า19 บาท อีกไหม มาอีกไหมโอ้โหไม่มาครับผม ไปต่อครับ ว่าวไปหนึ่งทีว่าวไปสองที โอ้ มีสาม
东园一点红。
63 บาทครับผมโอ้โหเข้าโบนัสไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม มาหมุนฟรี10 ครั้ง มาดูครับผม มันจะเกลือไหมหรือจะยังไงมา โอ้โหยังครับผมยังครับซ้อมไว้ซ้อมไว้มา ครั้งแรกยังไง เกลือเป็นทีครั้งที่สองเกลือไปอีก2 ที โอ้โหครั้งที่สามก็ยังไม่มา โอ้โหครั้งที่สี่แล้วเนี่ย
东园一点红。
เอาได้อยู่ครับ144 บาทรอบนี้มาโอ้โห ไม่มาเฉยโอ้โหตัว
东园一点红。
มารอ2 ตัวแล้วไม่แตกเฉยเลยเอารอบนี้9 บาทมาไหมโอ้โหไม่มาอีกแล้ว โอ้โห โบนัสอีหยังครับเนี่ย <laughs> โอ้โห จบกันครับผม โอ้เข้าโบนัสทั้งที ได้153 บาทโอ้โหนี่เบียด30นะครับเนี่ย มาน้อยโอ้โห โอ้
二条。
เอา18 บาทมารัวแล้ว3 ตัวยังไง บังนี้เข้าไป360อีกที อีก36มา
二条。
อีก22 บาท โอ้โห ได้ไป436 บาท เอาเรื่องอยู่ครับโอ้โห มายังไงดี จะไปต่อหรือพอสำนี้
好歹让我吃一个嘛。
<laughs> ขอคิดก่อนครับผม งั้นก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วครับผมแค่มาเซิร์ฟให้ดูกันนะครับผมก็อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม